นี่คืออาศรมวิเวกกรรมฐาน ของพระครูบาก่อเกียรติ อาจิตปุญฺโญ ที่ใช้ไว้สำหรับเจริญจิตภาวนาเข้ากรรมฐาน พิจารณากรรมฐาน สงบร่มรื่น ก็จะมีต้นไม้ดอกไม้ต่างๆ ที่ได้ปลูกประดับตกแต่งไว้ และนี่ก็จะเป็นพ่อหมอชีวกโกมารภัจจ์ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกุฏิ ที่นี่คือใช้สำหรับปักกลด ปกติแล้วเราจะไม่ค่อยนอนในกุฏิ เราจะนอนในกลดและภาวนาในกลดเป็นประจำ นี่คือสงบร่มรื่น